วันนี้พามาดูอ้อย พันธุ์เก่าแก่ดั้งเดิมสมัยโบราณของ บ้านเมืองเรานะ เป็นอ้อยพันธุ์ เมอริชาร์ดหรือมริชาติอะไรที่เขาเรียกนี่แหละค่ะ นี่แหละพี่เพนก็ซื้อพันธุ์เขามา อันนี้อาจารย์ตั๊ก ท่านสนับสนุน ท่านอยากกินท่านเลยสนับสนุน ให้ซื้อต้นพันธุ์ท่านให้ตังมานะคะ ซื้อต้นพันธุ์ <laughs> เป็นเพื่อนที่น่ารักสุดๆอะ ขายอะไรก็ช่วยตลอด แต่นี่เห็นไหมคะมันแตก ไม่รู้สาเหตุมาจากอะไรเนาะก็เราไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยๆทำความรู้จักกับพืชไปจ้ะว่าแต่ละ ต้นแต่ละอย่างมันเป็นยังไง ก็ จากที่หาความรู้เบื้องต้นมาเนาะเขาบอกว่า อ้อย เมอริชาร์ดเนี่ยค่ะ คือซางเขาจะนุ่ม เวลาเคี้ยวนี่แบบ มันกินง่ายอะค่ะ มันไม่เหมือนอ้อยพันธุ์ทั่วไปเนาะ ก็อย่างอ้อยโรงงานก็อีกแบบหนึ่งอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ก็อีกแบบหนึ่ง แต่เอกลักษณ์เด่นของอ้อย มะลิชาติหรือเมอริชาร์ดนี่ก็คือ มันซางมันนะคะเวลาเรากินเสร็จเราเคี้ยวเราคายมาเขาบอกว่ามันจะนุ่มมากๆ ตัวนี้พี่เพนก็ปลูกไปได้ประมาณน่าจะราวๆสามเดือนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ ซื้อต้นพันธุ์มาชุดหนึ่งรู้สึกว่าไม่แน่ใจตอนนั้นพี่เพนรู้ซื้อหมดราวๆห้าร้อยบาทนี่แหละค่ะ ทีนี้พี่เพนจะปลูกยาวลงไปนู่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะแถวนี้ยาวทั้งแถบเลยทีนี้มันรอดแค่นี้ค่ะแต่ตรงนั้นพี่เพนยังไม่ได้ตัดหญ้าเห็นไหม ได้อยู่ตรงนั้นแต่ส่วนตรงนี้มันสั้นแค่นี้เองห้ากอตรงนี้ ก็จริงๆมันยาวลงไปสุดนู่นเลยแต่มันมีช่องเหมือนอย่างเงี้ยค่ะที่มันตายไป ก็เดี๋ยวค่อยมาซ่อมแซมกันทีหลัง ให้มันดูเป็นระเบียบ แล้วก็จะเอาสิงคโปร์มาเสริมอย่างละ นิดอย่างละหน่อยค่ะไว้ขายขยายพันธุ์ต่อไป ก็ แซมแซมกันต่อไปเดี๋ยวเป็นตัดหญ้าตรงนี้เสร็จก็สวยอยู่เหมือนกันค่ะตรงนี้ก็น่าจะเสริมได้อีก ที่ต้องเสริมก็มี สามกอแล้วค่ะสี่ห้า หกเจ็ดแปดน่าจะราวๆสิบกอค่ะที่เสริม เดี๋ยวเราไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาอีกแล้วนะแค่นี้แหละค่ะเราก็จัดการขุดไอ้ตัวที่เรามีนี่แหละค่ะ แล้วค่อยเสริมกันต่อไป ก็ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนอันนี้เป็นเอาแกลบดำมาใส่ให้มัน กอมันจะได้ทำทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายค่ะมันจะบังคับวัชพืชไว้ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำก็ต้องทยอยตัดหญ้าเรื่อยๆมันก็จะ ลำบากเรานี่แหละค่ะมันไม่ค่อยมีเวลาก็นี่แหละค่ะถ้าเรามาใส่อย่างนี้ตัววัชพืชในกอนะมันจะช่วยลดได้เลยค่ะ วัชพืชมันก็จะเกิดช้านิดนึง บางทีก็ไม่เกิดเลยและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอ้อยโตกว่านี้เขาก็เริ่มคลุมแล้วค่ะทีนี้ก็จะไม่ค่อยมี มีหญ้ามีอะไรละก็จะ สวยงามแล้วทีนี้เดี๋ยวเป็นลงให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับอ้อยเมอร์ริชาร์ดก็ค่อยๆเรียนรู้กับพืชแต่ละชนิดไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็สวัสดีจ้า